สวัสดีครับพวกผมเช่นเคยนะครับฟอร์ดครับ วันนี้นะครับ เราจะมา วิวัฒนาการร่างไอ้นี่นะครับ อีวุยนะครับ ทั้งสองร่างนะครับ นี่ครับ นะครับร่างไอ้นี่นะครับ ร่างพระจันทร์ครับนี่ร่างพลังจิตนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องมาจับอีวุยก่อนแล้วครับแต่ผมขอเอาอีวุยเก็บก่อนนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ เดินไปเรื่อยครับได้เจออีวุยครับนี่ครับอีวุย ไปจับด้วยนี่ครับ ผมจะจับด้วยอันตบอลนะครับ มาดีกว่าเดี๋ยวผมจะจับด้วยไอ้นี่เลย เอ็มบอลนะครับเรียกว่าอะไรนะมาสเตอร์บอล อันนี้ก็จะเป็น โปเกมอนภาคเอมิเลียลนะครับ ครับแล้วก็เดินไปอีกครับเดี๋ยวก็เจอเองเดินไปเรื่อยๆ หรือว่าใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับจักรยานครับแล้วก็ กด B ครับ เมื่อกี้เราเจออีเวนต์ตรงไหนครับแล้วก็ใช้จักรยานแล้วก็ต้องซื้อจักรยานในนี่นะครับที่มันกระโดดได้นะครับ ครับแล้วก็ จับนะครับ เจอกันอีกทีตอนอยู่ที่เมื่อกี้นะครับ นะครับ เราก็อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับหินที่จะวิวัฒนาการร่างนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ หินเมกาสโตนครับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ คนนี้ครับนะครับ มันก็จะมีสองตัวนี้ครับ จะเริ่มตัวแรกเลยนะฮะ ดูครับ นี่ครับ เราก็จะได้อีวุย พระจันทร์มาแล้วนะครับ ต่อไปครับ ให้คุณใช้หินนี้นะครับ นะครับ มาใช้ที่อีวุยตัวนี้ต่อเลยนะครับ อันนี้ครับ เราก็จะได้ เอเวธาตุพลังจิตมาแล้วนะครับ นี่ครับสองตัวนี้เลย เหมือนที่ให้ดูเมื่อกี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูท่าครับ มันก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ 50นะ ไม่มีท่าอะไรเลยนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เลือดเท่ากันนะ เหมือนกันเลย ครับ โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ